กรณีที่ปปงเนี่ยมีการแถลงยึดและอายัดนะฮะเป็นทรัพย์สินในเครือข่ายทุนเทาฮะคุณผู้ชมครับเครือข่ายทุนเทาเงินเทาที่พูดถึงเนี่ย4กลุ่มด้วยกันแต่ว่า3กลุ่มหลักๆเลยเนี่ยที่มีรายชื่อออกมาตามที่มีการแถลงออกมาเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ไปร่วมแถลงด้วยนะฮะกับปปงกับทางสอบสวนกลางด้วยคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ4กลุ่มแต่ว่าจะมี3เครือข่ายหลักๆเลยนะครับที่ถือว่าเป็นแบบตัวพ่อตัวเอของเครือข่ายสแกมเมอร์ฮะแล้วเราก็จะได้ยินกันมาโดยตลอดนะฮะชื่อพวกนี้เนี่ยว่าไปพัวพันกับทางฝั่งของเขมรของกัมพูชานะครับ เอา4กลุ่มเลยนี่เดี๋ยวขึ้นเต็มๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะยึดและอายัดทรัพย์สินมาทั้งหมดเนี่ยของไอ้4เครือข่ายนี้เนี่ยคือ 10,165 ล้านบาทนะครับแต่คุณผู้ชมดูนะฮะดูไอ้พายช้าตรงนี้ไอ้เยอะที่สุดเนี่ยคือเครือข่ายของยิมเลียกกับเบนสมิธนะฮะ 9,200 กว่าล้านบาทนะครับที่เหลืออย่างก๊กอานเนี่ยยึดมาในไทยได้เนี่ยอายัดนะอายัดไว้ก่อนจะบอกว่ายึดเลยก็ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องรอเปิดเวลาให้เขาชี้แจง30 วันแล้วกระบวนการตรวจสอบอีก90 วันนะฮะ467 ล้านบาทนี่คือก๊กอานแล้วก็เครือข่ายของเฉินจื้ออีก373 ล้านบาทเฉินจื้อนี่เขาไปยึดกันเนี่ยของสหรัฐเนี่ย เป็นมูลค่า 490,000 ล้านบาทเลยนะฮะบิตคอยน์อ่ะยึดจากเฉินจื้อปรินซ์กรุ๊ปไปเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเครือข่ายย่อยๆไอ้พวกแก๊งที่ หลอกดูดเงินคนเนี่ยเอื้ออังกูลเนี่ยนะฮะอีก46 ล้านบาทหนักสุดคือนี่ฮะ ยึดอายัดของเบนสมิธและยิมเลียกนะฮะ 9,200 กว่าล้านบาท เมื่อวานนี้ก็จะมีภาพท่านนายกนะฮะที่มาร่วมแถลงด้วยนะครับแล้วท่านนายกก็ได้พูดหลายอย่างอย่างประโยคที่ถือว่าเป็นประโยคทองเลยเนี่ยก็คือ catch me if you can ฮะ ถ้าพวกเครือข่ายทุนเทาเนี่ยจะบอกว่า catch me if you can เนี่ยก็มาจับฉันให้ได้สิอะไรประมาณอย่างนี้รัฐบาลก็จะตอบกลับไปว่า I can always catch you นะฮะก็คือฉันก็จะจับคุณได้ตลอดเวลาเหมือนกันนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ท่านนายกบอกแล้วก็ หลักๆเลยเนี่ยท่านก็ยืนยันชัดเจนนะฮะว่า อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยดูที่การกระทำเป็นหลักครับ ที่ผ่านมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกเอ๊ะรัฐบาลละเว้นกับพวกเครือข่ายทุนเทาเครือข่ายสแกมเมอร์พวกนี้หรือเปล่าแต่จากจะบอกว่าให้ดูผลงานฮะว่าทำจริงนี่นะครับคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปฟังเสียงท่านนายกก่อนนะฮะเพราะว่าหลังจากแถลงปั๊บช่วงค่ำนี่มีประเด็นทันทีครับ
สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือกลัวประชาชนไม่เข้าใจว่าพวกเราไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราทำงานครับทำทุกวัน แล้วก็ทำโดยที่ ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนนะครับ แล้วก็ยังจะทำต่อไปนะครับ ไม่ใช่แค่นี้มายึดทรัพย์เป็นหมื่นล้าน แล้วก็บอกว่า เข้าเป้าแล้วใกล้ปีใหม่แล้วขอลาพักร้อนไปก่อนไม่มีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากนี้เป็นอาชญากรรมที่ต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการพัฒนา นะครับ วิธีการของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ เขาก็จะบอกว่า catch me if you can ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตอบว่า I can always catch you นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความ เข้าใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเราจะไม่มีวันหยุดปฏิบัติการเพื่อประเทศของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนครับให้ทางผู้ปฏิบัติ
ท่านนายกว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ทางปปงเองเขามาด้วยนะฮะเลขาปปงคือคุณเทพสุเนี่ยก็ปรากฏว่าในรายละเอียดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ในหมื่นล้านเนี่ยปรากฏว่า 6,000 กว่าล้านที่มีการยึดและอายัดเอาไว้ก่อนเนี่ยคือหุ้นของบริษัทพลังงานในไทยนะครับคุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าเงินเทาพวกนี้มันถูกฟอกครับถูกแปรเปลี่ยนถูกทำธุรกรรมบางอย่างแล้วกลายมาเป็นหุ้น ในบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ในไทยนะครับ 6,000 กว่าล้านบาท มันมีหลายนัยยะมากนะครับกับเรื่องนี้นะฮะ ไม่เป็นไรก็ให้ตำรวจเขาว่ากันต่อไปปปงว่ากันต่อไปแล้วกันแต่กระบวนการทั้งหมดหลังจากยึดและอายัดทรัพย์แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะปปงต้องเปิดให้ทางฝั่งผู้ถูกยึด ชี้แจงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใน30วันเขาเปิดให้30วันนะฮะ แล้วปปงจะมีเวลา90วันในการตรวจสอบเอกสารหลังชี้แจงแล้วครับ เท่ากับเดี๋ยวเราต้องรอดูนะฮะ อีก2ขยักฮะขยักแรกจะชี้แจงกันไหมฮะที่โดนยึดอายัดเนี่ยทั้ง4เครือข่าย30วันฮะและ90วันคือผลจากปปงฮะ นี่นะครับ ในขณะเดียวกันที่บอกว่าท่านนายกพอแถลงปั๊บบอกให้ดูการกระทำ คุณผู้ชมฮะภาพว่อนเลยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา เต็มเลยฮะเต็มเขาเรียกว่าว่อนสะพัดอินเทอร์เน็ตฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่า มันมีภาพหลุดฮะที่ถูกเผยแพร่ออกมา เมื่อ นายกแถลงว่า ยึดและอายัดทรัพย์เครือข่ายของยิมเลียกับเบนสมิธ 9,200 กว่าล้านภาพนายกนะฮะไปโผล่ร่วมเฟรมคู่กับเบนสมิธก็มาทันทีฮะดูนะฮะมีใครบ้าง นี่นะครับก็ปรากฏตามรายชื่อ ภาพนี้เขาว่ากันว่าเป็นที่สิงคโปร์นะฮะเป็นที่สิงคโปร์นะฮะแต่สังคมก็ตั้งคำถามบอกอ้าวนี่ยึดตัวพ่อไปเนี่ยยึดและอายัดทรัพย์ตัวพ่อไปเนี่ย ทำไมไปมีภาพโผล่ซะแน่นแฟ้นกันขนาดนั้นแล้วหลายท่านเลยนะฮะที่อยู่ในแวดวงการเมืองไทย นี่นะครับคุณผู้ชมฮะในขณะเดียวกันฮะเอาทีละคนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมีใครแจงออกมาแล้วบ้างนี่เบนสมิธกับท่านรองนายกเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับ แล้วยังมีไปเข้าเฟรมกับบิ๊กแดงอีกก็มีนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ล่าสุดทำเนียบรัฐบาลเลยครับท่านนายกอนุทินนะฮะหลังจากภาพพวกนี้ว่อนอินเทอร์เน็ต คุณผู้ชมฮะท่านนายกก็เลยคุยกับสื่อเลยครับ เรื่องภาพหลุดออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมากับเบนสมิธหรือว่าเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์ ท่านบอกว่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าภาพถ่ายเมื่อไหร่ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อวานผมไม่แถลงข่าวผู้สื่อข่าวก็ถามว่าใคร มีเส้นใครมีสาย แต่สุดท้ายก็ตามกฎหมายหมดทุกอย่างส่วนว่าผมรู้จักกับเบนสมิธเป็นการส่วนตัวไหมท่านนายกบอกผมรู้จักนะผมรู้จักแต่ผมไม่สนิท แล้วถามย้อนนักข่าวนะฮะว่าไอ้ปีนั้นน่ะในภาพแบบปีอะไร ปีนั้นในภาพปีอะไรนั่นแหละ แค่เจอกันครั้งแรกครับนี่ท่านนายกบอกอย่างนี้นะฮะแค่เจอกันครั้งแรกครับ เมื่อถามว่าเป็นเกมการเมืองไหมนะฮะไอ้ภาพที่ว่อนสะพัดโซเชียลมีเดียเนี่ย ท่านนายกก็บอกว่ากันแล้วแต่จะคิดโดยปกติผมไม่ได้ติดต่อมีธุรกิจธุรกรรมอะไรด้วยอยู่แล้วกับคนคนนี้ แล้วก็ถามสื่อกลับบอกจำไม่ได้หรือว่าทำไมเขาถึงไม่ได้สัญชาติ คือเบนสมิธยังไม่ได้สัญชาติไทยนะฮะแต่ได้สัญชาติแถวๆเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะครับเมื่อถามว่าการโพสต์ครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีรัฐบาลหรือไม่นะฮะที่ไม่ให้สัญชาติไทย นายก ก็บอกว่า เขาว่าเป็นมูลเหตุฮะ เขาว่าเป็นมูลเหตุอ่ะถ้านายกท่านพูดแบบนี้เนี่ยจะหมายความถึงคนที่ปล่อยภาพออกมาหรือเปล่าฮะเอ๊ะฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะเอาเป็นว่าท่านนายกก็บอกว่า เบนสมิธเนี่ยตอนที่ได้คุยกับเขานะครับเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันในฐานะเพื่อนของเพื่อนและของเพื่อนอีกทีนึง ถ้าถามตรงๆว่ารู้จักกันหรือไม่นะฮะผมรู้จักก็เจอกันตามงานก็คือทักทายนี่นะฮะแต่สุดท้ายไม่ได้ติดต่อไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อนะครับลองฟังเสียงท่านนายกหน่อยนะฮะวันนี้หล่นวลีอีกแล้ว You know me little go นะครับนี่นะฮะลองฟังดูหน่อยครับ
จำไม่ได้เหรอว่า
นายกรู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านเบนสมิธ
รู้จักแต่ไม่สนิท
รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะคะ
รู้จักก็ยังไงปีนั้นปีอะไรก็นั่นแหละคือ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเขามาแนะนำตัวยังไงแล้วก็ไปพูดถูก
ท่านนายก
ว่าแบบว่าเป็นธุรกิจแบบนี้หรอคะ
เป็นเกมทางการเมืองไหมครับปล่อยภาพช่วงนี้
มันก็แล้วแต่คิดอ่ะแต่ว่าผม โดยปกติผมไม่ได้ติดต่อผมไม่ได้มีธุรกิจไม่ได้มีธุรกรรมอะไรด้วยมันก็แค่นั้นเอง เขาเรียกอะไร เป็นคนที่อยู่ในคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็รู้จักกัน
คือเป็นนักธุรกิจ
ถามว่ารู้จักไหมรู้จัก เขาก็ไม่ได้เขาก็จะมี เขาเรียกเขาก็มีแวดวงมีอะไรอยู่ก็เจอในงานเจออะไรฮัลโหล
นายกเคยเจอกี่ครั้งคะ
ก็เจอ
ถึง10ไหม
ประมาณ 5-6 ครั้งทำไมจะมาเอาเป็นเรื่องอะไร กับลูกที่ถ่าย
เขามองว่าเหมือนกับท่านนายกอาจจะแบบไม่ได้แก้เรื่องของสแกมเมอร์ไม่กล้าแตะ
นายกเจอล่าสุดเมื่อไหร่
You know me little go
นายกเจอคุณเบนสมิธล่าสุดเมื่อไหร่
รู้ป่ะแปลว่าอะไร You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไป
นี่ฮะ you know me little go ท่านนายกก็แปลให้ตอนท้ายเลยคุณรู้จักผมน้อยไป นะฮะ คิดเดี๋ยวว่าผมไม่กล้าแตะ ไปถึงไม่กล้าแตะพวกสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะพวกทุนเทา นี่ท่านนายกก็ชี้แจงอย่างนี้นะฮะก็เคยเจอจริงๆมันนานแล้วครับตั้งแต่ปี57นู่นเลยภาพที่มีการเผยแพร่มาสะพัดเลยนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ปรากฏในภาพฮะเอาภาพที่เผยแพร่ออกมาคู่กันหน่อยอันนี้เจอกันในงานฮะท่านรองนายกเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสฮะคุณผู้ชมฮะรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะครับท่านนี้ฮะ เอาภาพที่ ท่านรองนายกเนี่ยเจอกับเบนสมิธหน่อยนะฮะที่เจอในงาน ฮะ ภาพนี้ไม่มีภาพนี้ไม่มีภาพนี้ไม่มี เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะภาพของท่านรองนายกเอกนิติเนี่ยปรากฏว่าไปเจอกันในงานงานหนึ่งครับแล้วก็ยืนอยู่ในเฟรมเดียวกันเลย นี่ภาพนี้ครับ นี่นะฮะล่าสุดก็คุณเอกนิติ ก็แจงเหมือนกันนะฮะบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นคือตอนที่ผมกำลังแลกนามบัตรกับเบนสมิธนะฮะเป็นภาพถ่ายตอนที่ผมเนี่ยไปเป็นอาจารย์ในหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสัก 5-6 ปีที่แล้ว ทัก 5-6 ปีที่แล้วก่อนโควิดจะระบาดอีก ซึ่งภายในงานได้เจอกับคนเยอะมากฮะ แล้วผู้ชายคนนี้ ก็เข้ามาคุยมาแลกนามบัตรแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คบค้าสมาคมไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรต่อกันอีกเลย นี่ท่านว่าอย่างนี้นะฮะท่านว่าอย่างนี้นะท่านรองนายก เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับอันนี้ก็ ออกมาบอกกับสื่อแล้วเหมือนกันนะฮะอันนี้คือภาพรวมที่สิงคโปร์เลยเมื่อปี 57 นะฮะ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ฮะอดีตผบ.ทบ.บิ๊กแดงครับซึ่งอันนี้คล้องคอเลยนะฮะ นี่คล้องคอโอบไหล่เบนสมิธ ท่านก็บอกว่าผมได้เห็นภาพและขอชี้แจงตามนี้ว่าภาพแรกเนี่ยเป็นภาพปี 57 เรียนหลักสูตรวปอ.เดินทางไปดูงานที่สิงคโปร์มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับเบนสมิธเป็นนักธุรกิจแล้วก็มาทานอาหารกันซึ่งยังจำได้อยู่เลยว่านายกอนุทิน พูดในตอนนั้นว่า American share ครับคือทุกคนจ่ายค่าอาหารทุกคน ไม่มีใครเลี้ยงครับ ส่วนภาพอีกภาพเป็นรูปงานแต่งของลูกสาวคนมาร่วมงานเยอะ ยืนยันว่าส่วนตัวไม่ได้สนิทหรือคบค้าสมาคมอะไรกับเบนสมิธเป็นการรู้จักกันแบบผิวเผินกับเบนสมิธฮะนี่อันนี้ภาพในงานแต่งนะฮะก็ให้เครดิตทางกรรมกรข่าวก็ด้วย นี่นะฮะอีกภาพหนึ่งฮะอันนี้ในงานแต่งเบนสมิธก็ไปแสดงว่าเบนสมิธนี่เขารู้จักคนในแวดวงสังคมแบบในไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะในแวดวงการเมืองด้วยเนาะ นะฮะ กลับไปภาพคล้องคออีกทีได้ไหมภาพคล้องคออีกทีหนึ่งซึ่งท่านก็บอกว่า เพื่อนแนะนำให้รู้จักนะฮะเพื่อนแนะนำให้รู้จักแล้วก็ ไม่ได้สนิทนะฮะไม่ได้สนิทไม่ได้สนิท ครับไม่ได้สนิทนะฮะ นี่ท่านก็แจ้งมาประมาณนี้ทั้ง3ท่านในตอนนี้นะครับที่ปรากฏอยู่ในภาพว่าร่วมเฟรมกับเบนสมิธนั่นเองนะครับ โอ้ท่านนายกก็บอกว่าอะไรนะรู้จักผมน้อยไปใช่ไหมรู้จักผมน้อยไป You know me little go นะครับก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ละคนก็แจ้งมาว่าเป็นภาพเก่าทั้งนั้นปัจจุบันไม่รู้นะฮะแต่ว่ายึดและอายัดทรัพย์เดี๋ยวรออีก30และ90วันดูนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะยึดจริงหรือไม่จริงนะครับคุณผู้ชมฮะ